มะนาวบ่ ผักกับมะนาวผักอะไร
เอาอะไร เอาอะไรบ้าง
สบายดีพี่น้อง สบายดีเอฟซีที่หักแพง
จะมาด้วยเหรอ
ไม่
เอาอะไรบอกมา
เบิดสุขูสุคนสุหมองสุบอลสบายดียาม
จ้า
สวยพี่น้องป้าดโทพี่น้องเอ้ย
วันนี้ได้มาเที่ยวบ้านน้องลิน ครั้งแรก
คร
เอา
ของ
ับ
เอาอะไรเอาอะไรมาบ้าง
ครั้งแรกของปีที่มาอีกแล้ว
มา
ก็เดี๋ยวอ่ะไม่เอาอะไรสั่งอะไรมาบ้างพูด
มา มาจากมือเลยพี่น้องเนี่ย
แต่วันที่ยี่สิบ
มือวันที่เท่าไรสักแปดบ่
มะกรูดค่ะแค่นี้
ต้นบนบ้านนะเด้อสิครับ
ฮะ สักแปดสักเก้าเนาะ
ต้นในบนบ้านนะเด้อสิ
เพราะเพราะ
แปดวันเก้าวันแล้ว
มะกรูดข่าตะไคร้หัวปี
ตะไคร้ไม่มีค่ะ
ตะไคร้ไม่มีครับ
ไม่มีตะไคร้
ใบมะกรูดก็ไม่มีค่ะ
ไม่มีได้ไง นาน
ใบมะกรูดที่บนบ้านไงวะสิ
โอ้โห
ไอ้บางออนไม่มีต้นใบมะกรูด
บอกว่ามีแต่มะนาว มะนาวเต็มต้นเลยดูสิน่ะ
ไอ้บางออนไม่มีใบมะกรูดค่ะ
มะนาวเต็มต้นมะนาว
มีแต่มะนาว
มะนาวพอได้อยู่มะนาวเนี่ย
อืม ก็ตรง ทั้งหมดที่มี
<laughs> เอาทุกอย่างเลย
เอาทุกอย่างที่ขวางหน้ามา
มะฮุงเอาไหมมะฮุงพี่เทน
เออมาหุงประจำ
เอาไปตำอ่า
ตอนบ่าย
คอยเอาเมื่อซองหมากมึงจะหยัดไว้ในตู้เย็น
วางแล้ว
ยังเยอะ
ไม่รู้ อย่างมั้ง
แม่มินี่เอามือวันนะวันก่อนพอละ
แสดงว่าอยู่ในตู้เย็นเลยก็ยังไม่ได้ได้ตำที่ไหน
ครับ ยัง พอได้กินอยู่พี่นกนี่สามต้น
อืม
สามสิกินเลยครับ
สวยตัวนี้อืม
ครับกำลังสวยเลย
มาฝั่งนั้นฮอลแลนด์นะพวกฮาวายนะ
หาวายป่ะครับ
ลูกยาวนะอืม
อ๋อครับครับ
อันนี้ฮอลแลนด์นั่นลูกสั้นนะ
มันมีกระทะ
ลูกสั้นนี่เนาะฮันแรน
แต่ตัวนี้จะหวานกว่า
ฮะไหนขอดูหน่อย
โอ้ถ้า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 สุกเนาะ
ว่าอะไร
ครับตัวนี้จะหวานกว่าไอ้ตัวนั้นเฉพาะไว้พวกตำพวกอะไรมันจะออกจืดหน่อยแต่เนื้อมันเยอะ
ครับ ครับผม
เอาไว้ตำไอ้หน่วยยาว
ครับโอ้พี่เทนจะมาเล่นน้ำใช่ไหมวันนี้
หาสวัสดียังพี่เทน
สวัสดีครับโอ
นอน ตัวหาบ่าวดาวด้วย
้
เดี๋ยว
โทรหาเบาดาวด้วยเด้อ
เออ ลืมตัวเมื่อกี้ว่าจะแวะนั่นไม่ได้แวะไป
ครับ
ตัวเขาไม่อยู่
โทรหาเบาดาวด้วย
เนี่ย
บ่าวดาว พี่ดาว
เพิ่นพากันมาสู้ลงน้องพี่น้องเอ้ย
ตูซี่บอกเอาทุกอย่างบอกนี่
ปาด
ตูซี่อยากกินปลานิลด้วยเสร็จแน่เจ๊ต้อนวันนี้
โอ้โห
บอกให้เอาไปสองตัวนะเขาบอก
เขาบอกเอาสองตัวด้วย
อ่าปลานิลเนี่ย
โอ้โหพี่น้องเอ๋ย
เจ้าเสร็จแน่ศูนย์พันแน่นอนเลย
มาบ้าง
เด้รถรถอยู่ข้างในนะน้องน้ำ รถมอเอ่อมอไซค์พอวะ รถไฟฟ้านะ
บอกที่ลูก
เราจะไปหวันแฮบอก
บอก ครับครับที่ลูก
บอกไอ้ดาวมาหวานแห
ครับ
บอกพี่ดามาหวานแหบ้านบาดา มาตึกแห
อ๋อไปไปไปอยู่กำลังจะไป
อืมเมื่อกี้ว่าเมื่อกี้ว่าจะแวะที่บ้านอยู่ที่บ้านบาดาแล้ว
มาถึงแล้ว
มาถึงบ้านบาดาแล้ว
อ๋อ
เมื่อกี้ผ่านว่าจะแวะเข้าไปไม่ได้แวะเข้าไป
เอาแหมาด้วยเด้อสิ
เอาแฮมาด้วยเด้อ
เอาแหมาด้วยสักปากหนึ่ง
ครับครับได้ครับ
ครับผมจ้า
เออ เออ
จะบอกเก้าก่อน
แม่น้องเหนือพี่น้องเอ้ย
ค่ะค่ะจ้าค่ะว่า
โอ้โห ตกใจหมดเลยโอ้ย
นกวีอย่างนี้ แล้วเขาไล่จับเจ้านะ นึกว่าตำรวจมาเนี่ย ถ้าวงมักกะล็อกเลยวงไฮโลเนี่ยแตกฮื้อเลยเนี่ย กินปีดอย่างเงี้ยเออ
ตกใจเนาะ
เอา
แตกกระจายเลยแหละ
ตอนรถขี่จะได้เด้ออยู่คืนนี่
โอ้
มามันใช้ว่ากรอกนู่น
น้ำมันขี่แต่หนูไม่ได้ขี่หนูไปเล่นหนู
ตังในกระเป๋าเขาบอก
นี่มากระหลอก
ไปเล่นหนูไปเล่นหนูไปเล่นหมากกะล็อกกับโตนคอน
ได้ตังเยอะ
อ้าวพี่น้องเอ้ย
อ่าเนี่ยบอกได้ตังเยอะนะตึงเงินเต็มกระเป๋าเลยพี่เทนเนี่ย
ได้แค่สามสิบเก้าพันเอง
ได้สามสิบเก้าโหโอ้โถ
เดี๋ยวเราขาดอีกอีกอีกหนึ่งพันกีบ
ป้าสีมือเนาะระดับเซียนเลย
ฝีมือขนาดไหนดูเนี่ย ลูกแม่ลูกแม่ ลูกแม่
เบิ้งเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้บาวเซียน
นางเขียดเซียนปลากัด
เออ จับเซียนเหรอ
มาครับขึ้นมาข้างบนพี่เดี๋ยวไอ้บาวเสียไปเอาอัน
อย่ามานั่งตรง
รถจักรยานไฟฟ้าให้น้องน้ำขี่ลองดู
เออ
มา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 ลองดูไอ้บาวดูเร็ว
ขี่ไม่ได้
ได้สิ
อีก
เนี่ยพี่น้องเอ้ย
สูงนะ
มาลองเบิ้งน้องเบิ้งเอ้ยน้ำ ไอ้บาวปัดขี้ฝุ่นให้ก่อนฮักก็ออกมาพี่น้องเอ้ย เอาลองเบิ้งลองเบิ้งลองเบิ้ง จ้าไม่ได้ขี่หลายวันแล้วแต่ไอ้บ่าวชาร์จไฟไว้เมื่อวานเนี่ย น้องน้ำจะมาก็เลยชาร์จไฟไว้เอาลองดูก่อน
แล้วรู้ได้ไงว่าจะมา
ก็บอกไง
ก็ก็หนูบอกแล้วว่าจะมาเอาวันนั้นไอ้บ่าวก็เลยชาร์จไฟไว้เลยเอาเอาสัตว์อันนี้ลองดู เนี่ยเปิดกุญแจตึ๊บ อ้าวลองดูสิคะ เจ้าอ่ะ
เดี๋ยวเพื่อนอยู่
<laughs> อ่ะ เอาขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไปข้างบนเลยอ่าบิด
ไม่ถึงแล้วนะ
อ่าไปเลย <laughs> โอ้พี่เทนขี่เป็นป้าพี่เทนเนี่ย พี่เทนไม่กล้าขี่เลย
ถนนนะคะแล้วมาคืน
อ่ะกลับมาลูก คอยบิดมาเด้อ
กลับไปเริ่มได้ขี่สองกระถินหลายวันแล้วไง
จ้า
ก็เริ่มนั่นแล้ว
เริ่มคล่องแล้วเนาะ
ตัวที่บิดเต็มที่เลยรถแรง
<laughs> รถแรง
อากาศตกอะไรกับพิดาตรงนั้นน่ะตรงลายย่างอ่ะ
ครับ
ไม่กล้าขี่เลย
ถอยหลังก่อนลูก
ไปอัดกับกอยนะ ที่ลังกาอะไรตรงนั้นน่ะ
<laughs> ครับเลยได้ย่างเลยเนาะ
วันน่ะ
อ่าเธอได้ไหม มันมันติด
ถอยสิอ่ะ
เอาลองดูก่อนค่ะ เมื่อ
มาหักมา
ขาขาขาไม่ถึง ระวัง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 
อย่าบิดอย่าบิด
อย่าบิดเด้อ
บอกว่าไปที่โล่งๆตรงนั้นแล้วก็แวะมาตรงต้นมะม่วง
อ่า
นะกดต่อให้
เอออย่าพอโทรโน้ตถอยให้ก่อน
ขึ้นเนินไงอ่ะ
อ่าถอยหลังก่อน แบตมันบ่ค่อยดีพี่นกสงสัยมันบวมแล้วมั้ง
มันเริ่มสปาร์กว่ะ
ครับ
อ่ะไป
แบตไม่ค่อยดีแล้วอ่ะเปิดเปิดกุญแจก่อนนะคะ
กลัววัว
เปิดกุญแจแล้วบ่ อ่ะเปิดแล้ว
ถอยวนไม่ทำอะไรแล้วไปถึงตรงตรงนั้นก็กลับมาคืน
มันมันมีสองกักเด้พี่นกมันคือว่ามีสองกักเด้
บอก
เด้
ปิด
อ่าเออนี่มัน
นี่เปิดอ่ะไปแบตเต็มแล้วตอนนั้น
มันมีสองกัก อ้าวบิดก่อนลองดูค่ะอ้าวไปเลยค่ะ โอ้เก่ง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 
นั่นแหละไปถึงต้นมะม่วงแถวนู้นแล้วที่โล่งๆแล้วกลับมาคืน
อ่าไปไปถึงต้นมะม่วงแล้วค่อยกลับมานะ
อ่ะตรงลานต้นมะม่วงโล่งๆนั่นแหละไม่ต้องขับรถง่าย
นั่นแหละค่ะ อ่าบิดไปเรื่อย
นั่นแหละ
มันแบตบ่ค่อยดีเอ้ากลับมาแล้วกลับมาแล้วพี่น้อง <laughs>
ข้างหน้าอะไรก็ได้เนี่ยต้นม่วง
เลี้ยวยากบ่
ใช่
เลี้ยวยากนะจักหน่อย
ไปจะได้เป็นลูก
อ่า ค่อยๆหัดนะคะอ่ะหักเลยค่ะหักเลยโง่เลยโง่เลย
กลับมาคืน
กลับมาเออนั่นแหละโอ้เก่ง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 
มาทางนี้แล้วก็ไปทางโน้น ก็เป็นแล้วเนี่ย
พี่เทนลองไหม
หนู พี่เทนลองไหมคะ <laughs>
บ้านเราโต้ บ้านทำใหม่แล้วมา
เบาๆนะคะเบาๆนะคะ
กลับคนเดียวเลยถึงแม้มันจะล้มก็ตามแต่หนูก็เอาขาลง
จ้า อ่ะพี่เทนพี่เทนไม่กล้าขับคนเดียวเลย
ใช่
อ้าวอ้าวขึ้นขึ้นขึ้นเดี๋ยวเดี๋ยวเบาขึ้นนำ
ขนาดบอลนี้เข้า
เบานั่งข้างหลังอ่ะขึ้น
อันนี้ปิดแล้ว
ไม่ไม่ได้ปิดบิด
ไม่ได้ปิดไม่ได้ปิดอย่าปิดแรงนะพี่เทน
ค่อยๆขึ้น ค่อยๆบิดนะพี่เทนนะ
ค่อยนะเดี๋ยวเบา
อ้าวไปไปได้เปล่า
ค่อยไป
ไปค่อยๆบิดค่ะ
เอาขาขึ้นสิพี่เทน
ค่อยๆบิดค่อยๆบิด อ่าบิดเลยไปดิไป
ไปเรื่อยๆถึงต้นมะม่วงแล้วผมเรียกกลับมาคืนครับ
ครับผมไปฮอดฮอดต้นมะม่วงหมดเด้อ
ใช่ไปต้นมะม่วงค่อยเลี้ยวกลับมาคืน
อ้าวพี่น้องเอ้ย
ดิ้นแล้วนะ
อ้าวเบาๆค่ะพูดพูดไปลงข้างล่างพูดกันได้พี่เทนพูดข้างทุ่งนาพูด
นั่นน่ะ ตรงนั้นเหรอ
นี่ทางนี้ทางนี้ ครับระวังระวังพาไอ้บ่าวเจือกขี้ตมนะ <laughs> รถไฟฟ้ากับจักแบตที่เบิดย่ำได้เลยเนี่ย หัดให้ร้านครับรถก่อนพี่น้องเอ้ย อ้าวไปจำแล้วป่ะเนี่ยนะ คันเร่งจำแล้วใช่ไหม จำหรือยังครับ
ลงไปตรงไปตรงนั้นเลยอะ
บอบอนี่กลับกลับกลับตีตีโค้งตีว้าวจะชนต้นมะพร้าว <laughs> โอ้ยพี่เด่นพายบ่าวเข้าต้นมะพร้าวแล้วเนี่ย โอ้ไปเลยบิดเลยบิดตื่นตื่นไปไหมไหวไหมไหวไหมขึ้นไหมขึ้นไหมโอ้ ไปไปเลย
เหยียบขี้
เอ้า <laughs> เหยียบคิวอ่ะ ไป แบตหมดแล้วมั้งเนี่ย พี่เทนขายาวอยู่ทำไมไม่กล้าขับคนเดียวเดี๋ยวไอ้บ่าวลงก่อนนะ
ลงลองลงดู
พี่เทนกล้าขับคนเดียวเปล่า
ลองดู
อ่าไป <laughs> เบาๆนะ เปลี่ยนกันแล้วพี่น้องเอ้ยสองไอ้น้องเอ้า ให้น้องขึ้นอีกแล้วบัดนี้ อ่ะขับมาอีกน้องน้ำ <laughs> ครับ อ่าถึงต้นมะม่วงแล้วค่อยกลับมาเด้อน้องน้ำเด้อ จ้า ค่อยๆลูกค่อยๆ น้องน้ำนะพอได้อยู่พี่น้องเอ้ยไอ้เท่นน่ะลาบตอนนั้นเด้จนตอนได้ย่างฮะ เราลาบเลย สนุกเปล่า
สนุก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 
เดี๋ยวเดี๋ยวตอน ขึ้นมาแต่วานแหนี่น้องนับขับกลับบ้านเลยเด้อ
โอเค
จ้า
ให้พามินนี่ไปด้วย
จ้าให้น้องมินนี่ซ้อนท้ายเลย
เอามาจอดไว้ร่มก่อนค่ะเดี๋ยวน้องมินมาพากินไหม
ขี่สองคนได้ถ้าคนข้างหลังถ้าคนข้างหลังน้ำหนัก เบา
นี่ขี่ต่อยต้อนไป
<laughs> ถ้าถ้าหนักเกินไม่ไปเลยเนาะ
ใช่
จ้า
ต่อยต้อนไป
ฮะ
แตกแน่นอนเจ้า
<laughs>
ถ้าขี่ไกเตอร์ก็ให้
เอาลองดูลูก มาลองดูอีกเอ้า
ขี่ไป
ขี่มาอีก
ขี่รอบหนึ่งบาทจะได้ปิดคลิปแล้ว
ครับ
มาขี่มาไป
ครับ
มาขี่อีก
รอบหนึ่ง
จึ๊บเออโอ้ยพี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวคอยรอน้องมินมาผลิตเล่นใหม่
อ่า เอากลับมา ข้อมันอยากอ่อน บิดเลยจดจ้าด
ไอ้บิดจุดจ้าได้เอาไปอยู่นะ
<laughs>
ไปเรื่อยๆ
เดี๋ยวเอาไม่อยู่อีกวะ น้องมิ้นนี่มิตรบิดกับบิดได้ น้องมิ้นนี่มิตรบิดกับบิดเลย
แรงนะครับ
เฮ้ยเฮ้ย
เขาถนัดแล้วเนาะ
ไอ้ดาวเฮ้ย ขี่ด้วย
มาให้พี่เทนขี่ด้วยอ่าให้พี่เทน เบาๆลูกเบาๆได้ ถ้ามันไวมากก็แตะเบรกหน่อยนึงเอออ่ะให้เทนลองเบิ่ง ให้เทนกล้าขับ
พี่เทนจะให้ขี่ก่อน
ให้พี่เทนขับลองดูค่ะ อ่าพี่เทน
อย่าเป็นแรงนะ
อย่าเอาแรงนะพี่เทน
แต่หนูบิดได้เพราะหนูชินแล้ว
จ้าชินกับคันเร่งเลยเนาะ
ใช่
พี่เทนยังไม่ยัง
แต่หนูยังไม่ชินกับคันเร่งของพี่กฐินเพราะกฐินของพี่กฐินมันจะเบรกข้างซ้าย
ยังยัง จ้า ข้างไหนก็ได้นี่น้องน้ำอยากเบรกซ้ายเบรกขวาก็ได้ อยู่เหมือนกันโอ้โอ้อย่าซิ่งเลยเด้อ ห้ามซิงนะคะ
ซิ่งได้เฉพาะทางตรง
อืมจ้า แล้วครับ
ทางเลี้ยวเนี่ยล้มแน่นอน
เข้าโค้งห้ามชิงเอาเอาเอาจะลง <laughs> โอ้ยน้องเทน
โอ้โหวัวป๋องแข็งเลยเหรอ
โอ้โห โอ้โห โอ้โห
พี่เทนเพิ่งขี่ใหม่ไงตั้งแต่ ตั้งแต่พี่เทนขี่นั้นอ่ะ
จ้า เออตั้งแต่พี่เทนแสลก
ขี่จักรยานไฟฟ้าชนต้นไม้อ่ะพี่เทนก็ไม่เคยขี่อีกเลยอ่ะ
<laughs> เข็ดเลย
ใช่
หลาบเลยเนาะพี่เทนนี่
พี่เทนก็ยังกลัวอยู่
เอาเอาอีกพี่เทนเอาอีกรอบหนึ่ง เออค่อยๆลูกค่อยๆเบาๆลูกเบาๆเออเอาบิดเลยบัดนี้
แล้วก็ไปจอดที่ร่มด้วยนะ
จ้านั่นแหละไม่ค่อยแรงหรอกใส่เกียร์หนึ่ง มีสี่สามเลขพี่น้องเนาะมีเกียร์หนึ่งเกียร์สองเกียร์สาม ถ้าเกียร์หนึ่งก็บ่ค่อยไว้เกียร์สองก็ไว้แน่ถ้าเกียร์สามก็จวดจ้าด อืมมาบัดนี้ โอ้ยพี่น้องเอ้ย น้องน้ำนะมิแต่อยากมาพี่น้องอยากมาขี่รถน้องมินอยากมาขี่รถจักรยานไฟฟ้าน้องมิน ชวนมาหลายมือแล้ว
แค่นี้เดียวเอง
โอ้ยสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้สำนี้ก่อนเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะ เตรียมตัวสิพากันลงน้องก่อนพอน้องเทนชวนลงงมป่าพี่น้องเอ้ยเนาะมื้อนี้ก็ได้
จอดไว้ก่อน
หาอยู่หากินเพิ่นว่า
มาค่อยขี่ใหม่
ขอบคุณขอบคุณหลายๆพี่น้องปอกไปสุขสุขคนขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกคอมเมนต์เด้อพี่น้องเอ้ย พบกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องเนาะขอให้อยู่ดีมีแห้งเบิดสุขสุขคนสำหรับคลิปนี้สำบายดี